ต้องการอะไหล่รถยนต์นึกถึงเรา CL อะไหล่ยนต์เรามีอะไหล่ไว้บริการคุณ เรารับประกันสินค้าทุกชิ้น 6 เดือน สนใจติดต่อ CL อะไหล่ยนต์ครับ
ด้วยแล้วตอนนี้
ใช้ได้ครับ
ที่แอบในอู่ตะกี้ที่ท่านผู้ชมได้เห็นคือพี่น้อยทำอะไรเล่นแซก
แซกโซโฟนก็เล่นได้คีย์บอร์ดแฮมมอนด์ก็เล่นได้กลับมาแล้ว
เมื่อก่อนเป็นนักดนตรีเราเคยมาสัมภาษณ์กันครั้งหนึ่งแล้วก็บอกเลย
เมื่อก่อนเล่นสมัยที่มีฝรั่ง GI อยู่ในบ้านเราก็สมัยพวก Impossible น่ะรุ่น
แล้วก็ช่วงหนึ่งก็เคยอยู่คาราบาวแป๊บหนึ่ง
นั่นน่ะ คาราบาวเนี่ยไปเขาให้ไปช่วยเขาสองชุ
ในชุด ชุดอะไรนะ ชุด
ดไอ้โนพอมแพมกับชุดวิชาแพะสองชุด
แบะแบะแบะนี่คือนั่นแหละใช่ไหมวิชาแพะ
วิชาแพะนั่นแหละ
พี่น้อยไปช่วยเล่นอะไรครับตอนนั้น
เล่นแซกโซโฟนแล้วก็คีย์บอร์ด
นี่แสดงว่ามืออาชีพเลยป่ะเนี่ย
ไปช่วย ไม่อะ ไม่มืออาชีพอยู่ที่อยากจะเล่นกับไม่อยากเล่นแค่นั้นเนี่ยเพราะว่าถ้ามืออาชีพนี่เขาหมายถึงว่าจะต้อง ยังไงอะมีตั้งใจเล่นแล้วก็มีงานทำตลอดเรามีงานทำเป็นพักๆเป็นสมัครเล่น
เคยถามอะไรก็ไม่อาชีพสักอย่างรถแข่งนี่อาชีพไหม
ไม่ใช่อาชีพเหมือนกันอยากจะทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำ
ก็จอดอย่างเงี้ย
จอดเป็นอย่างเงี้ย
แล้วก็มีคนมาซื้อมีคนมาทำตลอด
มีคนมาซื้อเดี๋ยวมันจะมาอีกแล้วเนี่ย
จะตั้งเฟรมอีกแล้ว
แล้วสร้างอีก2เฟรมแล้วนี่อยู่นี่รถของฝรั่งอยู่ในนี่เดี๋ยวจะเบื่อมีโอกาสไปดูรถโฟกสวยๆเลยรถโฟกตู้เอามาเมื่อคืนนี้
เอาเพิ่งไปยกมา
คันหัวเลย
นี่ว่างจัดปะเนี่ย
นะมันไม่ว่าง
อายุจะ70แล้วพี่ยังทำอยู่
ทำได้
แล้วก็ทำกับน้องนัท
ทำได้ นี่ทำกับลูกชายนะ
น้องเดี๋ยวนะแป๊บนึงโชว์ตัวนี้นึงครับท่านผู้ชมครับนี่น้องชาย
มันนี่ มนุษย์หิน
เมื่อก่อนตัวเท่าแมวเดี๋ยวนี้ตัวไม่อยากจะพูดเป็นตัวเท่าเดี๋ยวมันต่อยเอา อย่างล่ำนะครับนัทสวัสดีท่านผู้ชมนิดนึง
สวัสดีครับ
เมื่อก่อนตอนเข้าหน้ายาวเนี่ยเขาก็โดดฟิวตอนนี้เชื่อว่า
ว่าเวลาเข้านายาต้องมุดเข้า
ต้องมุดเข้าแล้วตัวมันใหญ่มากเลยนี่เป็นมือขับอีกคนหนึ่งถ้าเมื่อก่อนเจอกันที่สนามเทพนครต้องบอกท่านผู้ชมนิดนึงเนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยหน้ายาวแข่งกันเยอะมากด้วยเวลาด้วยสปอนเซอร์ด้วยหลายๆอย่างนะก็ถึงเวลาดีเซลมันโผล่ขึ้นมา ก็ที่พี่น้อยบอกมันเป็นวัฏจักร
เดี๋ยวไม่ใช่ดีเซลโผล่ดีเซลโผล่ขึ้นมาตอนนี้สำหรับหน้ายาวแต่ไอ้หน้ายาวจริงๆมันก็ยังค่อมหัวอยู่ผู้ชาวบ้านมันก็ยังขี่กระบาลอยู่
ครับ อืม อืม
นึกออกไหม
นึกไม่ออกอธิบายหน่อย
ก็แน่ดีเซลแน่ใช่ไหมว่าเวลาจะทำได้ขนาด 7.2 ถ้วนๆน่ะ
อืมอืม
คิดเหรอคิดว่าทำได้เหรอต
อ้ืม
องคิดฐานตรงๆนี้ก่อน เอางี้ก่อนแล้วจะทำ
ใช่ไหม
6.8 ได้ไหม ยังไม่ได้แต่ไอ้นี่มันทำได้ ไอ้นี่มันทำได้แต่ยังไม่มีโอกาสทำเพราะขาไปหักขี้โครงหักซะก่อน
คือเมื่อสัก
ยังไม่ได้วิ่งเลย
กี่ปีนะ3 ปีป่ะ
3 ปียังไม่ได้วิ่งเลยไอ้คัน
3 ปีที่แล้วอยู่ดีๆก็เอารถไปให้รถมิตซูถ้าจำไม่ผิดนะมิตซูชนเล่น
ใช่ ชนเล่น
แล้วออดี้ก็พังไปคันนึง
ขาแข้งหัก ใช่ออดี้ก็พัง
หักหมดทุกอย่างท่านผู้ชมโหต่อยากมากอายุเยอะกว่าจะต่อติดใช่ไหมพี่น้อย
ติดแล้วตอนนี้ติดแล้ว
ติดหมดทุกอย่าง
ติดหมดแล้วติดหมดทุกอย่าง
ได้ข่าวว่าจริงๆก็ไม่ได้ทิ้งอะไรเลยเพียงแต่ว่ารอเวลาแค่นั้นเอง
ไม่ได้ทิ้งเพียงแต่เรียกว่าเรารอเวลาอยู่แล้วก็ทำงานเนี่ยมันรายจ่ายมันไม่มีพอรายจ่ายไม่มีเราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันอยู่ได้ไม่ต้องเดินไม่ต้องมันมีตลอด
ไม่ต้องดิ้นรนเรื่องเงิน อืม
เงินอยู่ บนฟาร์มหยิบมาเดี๋ยวมันก็ลอยมาเองไม่ต้องเดือดร้อน
เดี๋ยวมันก็ลอยมาเอง รายจ่ายไม่มีหมายถึงว่าไม่ต้องจ้างลูกน้อง
ไม่ต้องจ้างไงรายจ่ายมันไม่มีเนี่ยทุกอย่างมันจบ
อ
เศรษฐีร้อยล้านพันล้านรายจ่ายแม่งมาก็
ื ม
คือกันมันก็เหนื่อยนะ
อืมอืม
เหนื่อยนะ
อืมอืม
อย่างที่ทำงานบีทำงานอยู่เหนื่อยไหมล่ะ
อืม เหนื่อยเหนื่อยอันนี้ก็เลย
หยุดสัก10 7 7 7 วันนี้ไม่ทำอะไรสัก7 วัน 10 วันนี้
ไปเยี่ยมผมที่ลาวเลยนะผมเห็นแล้ว <laughs> คือก็ที่พี่น้อยพูดถูกอย่างที่บริษัทสมมติว่า เซวันละปีหนึ่ง100 กว่าล้านแต่สุดท้ายค่าใช้จ่าย150 ล้านแม่งเกินรายได้พี่น้อย
เอาอย่างนี้แย่สิอย่างนี้แย่ดิ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยตอนนี้ก็เหนื่อยเศรษฐกิจเหนื่อย
แย่สิ อย่างนี้
ตอนนี้ก็จากอย่างที่บอกนะครับว่าเศรษฐกิจตอนนี้ทุกคนก็ต้องดิ้นรนทุกอย่าง ที่ขายได้ดีๆตอนนี้คือเครื่องสำอาง เนี่ยดูหน้าหล่อไหมหล่อไม่เจอนานเห็นไหม
รอจะขายจะโฆษณาขายของอีกไอ้ที่อยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมว่ามันอยู่ได้ไม่ไปยุ่งอะไรกับเศรษฐกิจเขา
อ๋อ อืมอืมอืม
มึงจะเป็นอะไรก็เป็นตามสบายอยากจะทำอะไรทำไปเลยประเทศไทยจะเป็นไงเป็นของเราอยู่อย่างนี้
พอเพียงของเรา อืมเข้ามากี่ปีกี่ปี
ไม่พอเพียง
ไม่พอเพียง
ไม่ใช้ครับไม่ใช้คำนี้ไม่ใช้อย่าไปยุ่งเอามา
ไม่พอเพียง
เฉยๆธรรมดาไม่มีการพอเพียง
อืม
อยากได้อะไรได้อยากกินอะไรกิน
อยาก
ไม่อยากกินไม่กินอยากมีก็มีอยากเอาอย่างนั้นอ่ะ
มีก็มีอยากเอาก็เอา อืม
มันไม่เกี่ยวกับพอเพียง
อ๋อคือยังพูดง่ายคือยังรักโลภโกรธหลงอยู่แต่ไม่ดิ้นรนมากมาย
ได้หมดทุกอย่าง ไม่ต้องไปด้านอะไร
อืม
พอประมาณของตัวเองไม่ใช่พอเพียงหมายถึงว่าอยากจะทำก็ทำ
และไอ้ตอนนี้มีไอ้รถคันใหญ่ๆที่เรียกกันว่าหน้ายาวซึ่งคนเขาไม่เคยเห็นกันเนี่ยตอนนี้มีอยู่ในมือกี่ลำอะ
3 ลำขายไปแล้วลำหนึ่งเดี๋ยวจะขายไปอีกลำหนึ่ง
ขายไปแล้วลำ
แล้วจะต่ออีก2 ลำและลำนี้ก็อยู่นี่อีกลำหนึ่งเห็นไหม
ก็ หมายถึงว่าขายไปสุดท้ายจริงๆก็ทำใหม่
ก็โชว์เอ้ย
แล้วใครจะขับเนี่ยพี่น้อย
ของที่มันเราทำไม่ได้เนี่ยเราซื้อเข้ามาเนี่ยไม่ค่อยอยากจะขายแต่ของที่ไหนที่เราทำได้เนี่ยขายไปเถอะเราสร้างได้
อืม อืมคือ
เมื่อก่อนจำได้ไหมเมื่อเขาบอกอะไรอ่ะโดนด่าใน Facebook อ่ะมันเอา เศษเหล็กมาทำให้ร้านท่อไอเสียมาทำก็ได้ก็ยังไม่เห็นพูดแบบชาวบ้านกูยังไม่เห็นเลยตรงนี้ไอ้คนพูดอ่ะฮะให้ร้านไหนทำจนกูวิ่งเจ็ดแล้วเนี่ยมึงก็ยังจะให้เศษเหล็กทำอีกเหรอ
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า อ่าอ่า
เงียบ
เป็นเศษเหล็กที่วิ่งตรงเลยนะ
เงียบมันเงียบมันไม่พูดอะไรเลยทั้งที่มันเจอในงานเจอในสนามเราเห็นนะ
อ๋อเจอตัวด้วย
เจอแล้วก็พูดกันมันก็ทำหน้าแบบแบลอ่ะ
ไม่รู้เรื่อง
เออทำหน้าแอบแบลอ๋อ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 
นั่นก็คืออย่างที่บอกว่า ก็ยังทำอยู่ในสิ่งที่ตัวเองชอบ
อยู่ทำอยู่ของมีอยู่เดี๋ยวไปเปิดดูในห้องเนี่ยอะไรไปดูสิ
ก็เก็บไปเรื่อย
ไม่มันเก็บอยู่แล้วเนี่ยอะไรเนี่ยเป็นชิ้นๆของใหม่ทั้งนั้นเนี่ยที่ข้างหลังกอง
อ๋อด้านหลังนี่ก็คือ
รถแดกทั้งนั้นอยู่ในนี้ของดีๆทั้งนั้น
โอ้ โอ้อย่างนี้เดี๋ยวแอบขโมยไปหน่อยเยอะแยะเลย
มีทั้งนั้นพร้อมที่จะทำอีกทั้งนั้นเลย
แล้วรถไฟฟ้าเป็นไงบ้างรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าตอนนี้ ปัญหามันอยู่ที่แบตเตอรี่
อืม
อีกสักพักหนึ่งอีกสักพักหนึ่งอีกไม่นานละอีกสักพักขอให้แบตเตอรี่มัน
รอ รอลิเธียมมันแบบสมบูรณ์
ใช่
ใช่ไหมเอ๊ะทำไมผมเดาแม่นนะ
ใช่ มันข่าวมันมาข่าวมันมาอีกหน่อยอีกหน่อยก้อนก็เหลือขนาดเนี้ยก้อนนี้
<laughs> รอลิเธียมสมบูรณ์ ใช่ไหมเหมือนถ่านของเครื่องบินโดรนพี่น้อยตอนนี้แบตมัน
เออ
แอมมหาศาลแล้วมันบางเชียบ
ใช่ ใช่
แล้วแต่มันแพงโคตร
ใช่
ก้อนละ5,000ก้อนละ8,000บาทนะก้อนนี้
ก็ยังถือว่าถูกเพราะตอนนี้ถ้าเผื่อก้อนขนาดนี้นะสมมติว่า 3.8 โวลต์สัก300
อืม
แอมป์เนี่ยก้อนหมื่นกว่าบาทนะ
โอ้แสดงว่าของโดรนถูกกว่านะพี่น้อย
ถูกกว่าไอ้อุ้ย
โดรนนี่ 5.8โวลต์
ไอ้โวลต์มันเยอะไงไอ้นี่โวลต์มันน้อยไง
5.8โวลต์แล้วก็แอมผมจำไม่ได้คือก็เออแอมก็เยอะเพราะว่ามันต้องกิน
แต่ไม่เยอะเท่านี้นี่จะเปิด300 แอมป์ก็เท่ากับไอ้เมอร์เซเดสเบนซ์ที่มันวิ่ง ไปตั้ง500 ไมล์อ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แม่งวิ่ง500 ไมล์ความเร็วที่200 กว่า
ใช้แบตแค่เนี้ย
ใช้แบตแค่นี้แม่งวิ่งเสียงไม่ใช่เสียงเครื่องหน้า
นั่นก็หมายความว่าตอนนี้คือระบบเก็บไฟมันยังไม่สมบูรณ์
แต่ถ้าเกิดเป็นรถที่ในวิ่งไม่ใช่ในสไตล์สปอร์ตนะเขมรก็เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะเขมรอ่ะ
ที่เขมรเขาใช้ที่เขาโฆษณาไปใช่ไหม
ใช้เขาใช้โฆษณาเขามันใช้ได้จริงๆอ่ะ มาสด้าก็มีแล้วโตโยต้าก็มีแล้วเชฟโรเลตก็มีแล้วที่อเมริกาตอนนี้ทุกปีจะต้องมา 10% 10% 10% ทุกปี
ผมเห็นของหม่อมตุ้ย วัดเต่า
วิ่ง
เขาก็วิ่งเขาก็บอกว่าใช้งานแล้วโอเคแล้ว
ก็วิ่ง ใช้งานแล้วโอเคแล้ว
อืมแต่ถ้ามันได้แบตที่ดีกว่านี้
มันก็ไปไกลกว่านี้เหมือนแบตก็เหมือนกับถังน้ำมันแต่ตอนนี้แบตยังก้อนใหญ่อยู่แล้วจำนวนของแบตจำนวนโวลต์อ่ะมันยังน้อย
อืมอืม มันเยอะ แบตเยอะแต่โวลต์น้อย
มันยังมันไม่ใช่
มันก็ไปได้ใกล้ อะไร
แบตเยอะแต่แอมมันน้อย
แอมมันน้อยเออโวลต์เท่าเก่า
โวลต์เท่าเก่า
นั่นก็หมายความว่าคือ
นั่น
มันไปได้ไม่ไกลแล้วมันหนักด้วย
ไปได้ไม่ไกลแล้วมันหนักแต่เผื่อต่อไปแบบก้อนที่บอกนี่นะโอ้โห
อืม เฮ้ยเร็วๆนี้นะพี่น้อยเพราะอะไรป่ะ ได้ข่าวมาว่าจีนเนี่ยตอนนี้กำลังระดมทำแล้ว
ทำเขาทำอยู่แล้วไอ้รถที่เขาวิ่งในเมืองจีนเขาก็ทำอยู่แล้ว
เออแล้วก็ เขาแต่เขายังไม่ขายมาในราคาที่ถูกตอนนี้จะเริ่มถูกแล้ว
ใช่จะเริ่มถูกแล้ว
นั่นก็หมายความว่าคือทุกอย่างก็คือ จะเข้าทางแล้วสิ
ไม่
เพราะคนไทยคนพัฒนาจริงมีน้อยนะ
ไออันนี้ปล่อยให้เขาทำมีกระทรวงอะไรกระทรวงวิทยาศาสตร์กระทรวงอะไรเขาอะไรของเขาที่ทำอยู่ปล่อยให้เขาทำไปทางคนไทยเป็นแบบเนี้ยปล่อยให้เขาทำอย่าไปยุ่งเขาเอาเนี่ยรถแข่งเนี่ย
แล้วผมถามนิดนึงพี่น้อยรับงานนอกอยู่ไหมเนี่ยทำ
ก่อน ไม่รับ
รับซ่อมอะไรไม่มี
ไม่รับ
อูปิด
ไม่มันไม่ได้อูปิดแต่ไม่รับไม่พอใจก็ไม่รับ
ชัดเจนท่านผู้ชมครับไม่ต้องมา บอกเลยว่าถ้าเปิดจากปรึกษาอยากอะไรวิ่งเข้ามาคุยได้แต่อย่าส่งเยอะ
มา เออ เออใช่
ส่งเยอะ
ไม่รับ
กวน
อืม
ไล่เลย
ไม่ไล่ไม่ไล่
ไม่คุย
ไม่รับ
ไม่รับ
อืมไม่ไล่คุยกันได้
ไม่อยากบอกกวนมากเข้ามานี่บอกเลยใครไม่รู้
แต่ถ้าเบอร์ถูกใจเนี่ย
อยากเอาอะไร
ทันที
อยากได้อะไรบอก
บอกมาทันทีเลยความรู้ตอนนี้มันมี <coughs> ปัญหาอยู่นิดก็คือไอ้ความรู้ที่เรามีอยู่ที่มีเนี่ยก็มอบให้ก็จะให้ลูกชายเขาและต่อจากนั้นก็อยากให้พวกน้องๆที่เป็นอยู่ที่มีอยู่อะ
อืม อืมอืม
ซึ่งที่เอาไปใช้กันปัจจุบันเนี่ยทุกคนคิดว่าตัวเองอะรู้แล้วรู้จริง
เฮ้ยคนเก่งเยอะพี่น้อยคนไทย
โอเคเก่งแล้วก็ไม่ว่าอะไรแต่เก่งมันต้องมีสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่ามันเป็นทฤษฎีที่ไอ้นี่อธิบายให้เขาฟังได้ว่า
อืม
ขวารถมันวิ่งขวาหัวออกขวาคืออะไร รถได้ดังตรงที่อยู่ standing start ออกปุ้งไปเนี่ยหัวไปซ้ายคืออะไร เบรกเข้าเส้น finish แล้วเบรกปึ้งหัวไปขวาคืออะไรเบรกปึ้งหัวไปซ้ายคืออะไรมันต้อง
พวกนี้วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์มันไม่ได้คนเก่ง
จำได้ว่าเมื่อก่อนเรามานั่งคุยกันเรื่องโอเคแรงม้าเท่านี้อะไรเท่านี้
นั่นแหละ
รถต้องวิ่งแค่นี้ความเร็วแค่นี้
ใช่ใช่
นี่คือเรื่องปกติ
มันโกหกไม่ได้
คือเป็นชาร์ตเลยเมื่อก่อนเราคุยกัน
เออใช่มันก็ยังมีอย่างสมมติว่ารถวิ่งอย่างคราวที่แล้วที่เราเห็นหน้ายาววิ่งที่สนามหนึ่งเนี่ย
อ่าครับ อ่าอ่า
ซึ่งความเร็วมันฟ้องอยู่อะ ว่าในแรงม้าขนาดเนี้ย
อ่าฮะ
รถคันนี้วิ่งไปถึงตรงเนี้ยความเร็วมันตรงเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้ <coughs> แรงม้าที่ 1,100 แรงม้าเนี่ย 1,100 แรงม้าไม่สามารถที่จะวิ่งลงมาถึง 6.5 ได้เลย 6.8 ก็ยังไม่ได้ วิ่งให้ตายหายังไงก็ไม่ได้
ทฤษฎีมีอยู่100%
มันมี 100% มันหนีไปไหนไม่พ้นใช่ไหม
นอกจากมันบินได้
นอกจากมันจะเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาในด้าน
อ่าอ่า
เทคนิคแค่นั้นเองซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ได้
อ่า เทคนิคก็คือเรื่องของไฟเอาตรงๆ
อะไรก็แล้วแต่นะ
ไฟกรรมการอะไรก็แล้วแต่
ทุกอย่างนั่น
ระยะตรงนี้ต้องพูดบอกน้องพบเพราะในสนามมันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งท่านผู้ชมครับเร็วที่สุดไม่ได้หมายความว่าถูกต้องที่สุดอันนี้คือพูดแบบฐานะคนจัด
ต้องพูดนั่นนะ แต่มันพิสูจน์ได้ไง
ต้องพิสูจน์ได้
ว่าสิ่งที่มันเร็วไปตรงนั้นน่ะมันเกิดจากอะไร
เพราะอย่างเงี้ยเวลาเรานั่งคุยกันนะเราดูความเร็วปลายเส้นท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะอย่างเราจัดสนามเนี่ยเรารู้ว่า402เมตรความเร็วคุณแค่นี้แต่เวลาที่คุณโชว์มาแค่นี้นั่นสมัยความคือมันไม่ใช่แล้วมันจะมี
อ่า อ่า
ดูจาก60ฟุตด้วย
อ่า
ดูจาก
ในความเป็นจริงทางวิทยาศาสตร์ว่าสมมติว่าพันแรงม้าเนี่ยมันควรจะวิ่งได้ประมาณ
เป็น
ดีๆเลยจะดีๆเลยนะ7.7.8 7.6.8อะไร7 อย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แล้วอยู่ดีๆมันวิ่ง 7.2 เนี่ยเป็นไปไม่ได้
ความเร็วเข้าเส้นก็ต้องตัวเป็นตัวแปรด้วย
ใช่มันเป็นไปไม่ได้
ทุกอย่าง อืม
เพราะว่าที่เป็นไปไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราไม่สามารถที่มีแรงอะแรงออกแรงจากแรงต้นอะ ที่สามารถทำระยะ60 ฟิตได้
อืม
ไปล้อนไปปุ้งไปเลยไม่ได้มันยังช้าอยู่เพราะฉะนั้นการช้าอยู่มันก็ยืดเวลาไปเรื่อยไปเรื่อย
จริงๆ60 ฟีตนี่คือตัวกำหนดเลยนะ
ตัวกำหนดเลย60 ฟิตตัวกำหนดหลังจากนั้นไป200 เมตรเป็นตัวกำหนดเป็นดูเป็นระยะไป
คือต้องดูเป็นระยะต้องดูเป็นระยะ อย่าง60 ฟีตเนี่ยดีๆเนี่ย ตอนนั้นที่เราแข่งกันเท่าไหร่พี่น้อย
ก็
หนึ่งจุด
เราเคยทำ1 1 1 กว่าได้ 1นิดหน่อย
หนึ่งจุดหนึ่ง 1.1ป่ะ
1.1 1 ประมาณนี้ได้
1.1 หนึ่งจุดล่าสุดมี9ด้วยนะ0.9
ก็โอเคนะ 0.9 ก็เราก็รับได้นะ 0.99